กุ้งแช่น้ำปลาเหมือนเดิม แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อได้กินสูตรนี้ ทุกคน หยงไปอยู่ไหนมา ทำไมเพิ่งรู้จักน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้ ตอนแรกก็คิดว่ามันเข้ากันไม่ได้แน่ๆ แต่ที่ไหนได้ ได้กินสูตรนี้คือลืมสูตรเก่าไปเลย มาเริ่มจากการทำกุ้งแช่เนื้อเด้งๆกันก่อน หลังจากที่เอาเส้นดำออกและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำแข็ง 1 ถ้วย ใช้ช้อนคนๆนะคะ ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้กุ้งเขาเด้ง จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ระหว่างที่รอเราก็มาปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมสด พริกเขียว กระเทียมดอง รากผักชี ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาล มะนาว แล้วก็ผงนัว แล้วก็ปั่นนะคะ รอบแรกปั่นพอหยาบๆพอ ปั่นรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ใบสะระแหน่แล้วก็ผักชีเพิ่มความหอม ก็ปั่นรอบที่ 2 ให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดหน้าตาประมาณนี้ ปั่นออกมาคือแบบเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าจริงๆ สูตรนี้ก็คืออร่อยแล้วนะ แต่มันยังไม่พอค่ะทุกคน 10 ปากเล่าก็ไม่เท่าทำกินเอง และเพียงแค่ใส่นมข้นจืดลงไป คือเปลี่ยนชีวิตมาก ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันแล้วก็อร่อยขนาดนี้ ตอนนี้คือจะกินกุ้งแช่ต้องน้ำจิ้มสูตรนี้เท่านั้นแล้วนะ อร่อยมากค่ะชาวเน็ต มันจึ้งมาก ในส่วนของกุ้งนะคะ ก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็เหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อยเพื่อเป็นพิธี ไม่ต้องเหยาะน้ำปลาเยอะเด้อทุกคน เดี๋ยวจะเค็มไป กุ้งแช่น้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนัวๆนัวๆเสร็จแล้วค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟ ใครที่ยังไม่ได้ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้นะคะ แนะนำเลยอร่อยมากๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะทุกคน Enjoy ค่ะ